เจอแล้วนะครับ วันนี้สาเหตุแรงม้าหายหายไปสิบตัวเลยครับคันนี้ มาดูกันว่าเป็นเพราะอะไร แรงม้าเดิมๆหาย เนี่ยครับ ใส่กองผ้ามา ใส่ของดีด้วย แต่ไม่ล้าง ไม่เป่าด้วย โอ้โห ที่จะใส่ของแต่งครับ แต่ต้องต้องดูด้วยว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไง คือถ้าใส่กองผ้าพวกนี้ครับควรล้าง ล้างประมาณสักห้าพันหกพันโลล้างทีนะครับ ดูแลกันหน่อยครับ ไม่งั้นรถจะไม่แรงอืดกินน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้อาการมา สิบเอ็ด โลลิตรนะครับ รีโว่ สองจุดสี่ ออโต้ เดี๋ยวมาดูว่าแรงม้าหลังจูนแล้วก็เป่ากองออกจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ รีโว่นะครับโฉมแรกหลัง remap แล้วนะครับ แรงม้าเดิมคันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ตัว หลังจูนแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตัวนะครับ สเต็ปใช้งาน แรงบิดขึ้นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ทีแรกวัดใส่กองมีอยู่ประมาณแค่ร้อยไม่ถึงร้อยสิบตัวน้อยมากครับ หายไปประมาณสิบตัว พอกองออกแล้วก็วัดใหม่ขึ้นมาเป็นร้อยสิบแปด